สวัสดีพี่น้อง ครับมื้อนี้ครับตื้มตั้มสายล่าสายโหดครับผมครับมื้อนี้พามายามด่างครับไปชมกันเลยไป ครับผม กลางด่างเส้นหนึงครับผม ด่างเส้น ด่างเส้นเครื่อง <laughs> บ่ถือกันหูไปครับผม ชมกันเลย หาอยู่หากินครับผม เพราะไปซื้อเขา ปากน้อยไปไงครับผมกินเบิด ครับแถบนี้ครับผมต่างประมาณจัก ยี่สิบ ยี่สิบห้าเมตรบ่ครับยี่สิบห้าเมตรครับผม จัดมาใหม่ บูปลาหัวเนี้ยมือแรงครับผม เพราะว่าเนี้ยกลางเว้นครับผมเกียร์ เกียร์เงี้ยหัวแล้วก็นอนครับผม พลังหลายครับผม ครับพยายามกันเลย ด่างเส้นเครื่องครับผมพอถือกันหูไป นี่ครับด่าง นี่คือมิดเนาะ ถือมันเนาะ นี่ครับผมด่างมัดเลยเห็นไหมนี่ ครับลงไปเบิ่งกันเลย น้ำครับ บ่เลือกดอก อ๋อ นี่ ลงมาพี่น้องคือบ่เนาะ นี่ครับปลดสนกัน เนี่ย ยาบาป เนี่ย ตกเลย เนี่ย มีตัวโอ้ตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่งอยู่ โอ้พี่สองตัว สองตัว มีอยู่พี่น้องมีอยู่มีอยู่มีอยู่ นี่ครับเห็นบ่พี่ <coughs> ปลาซิวไง <coughs> นี่ครับเห็นบ่พี่ปากกากับบี้ครับผมเว้ยขาขนาดพี่น้อง เห็นบ่ คุณ คุณเสียงกบห้องเพราะเสียงกบผม วางวางวางครับคุณครับติดแล้วครับผมปลาขาวก็ติดเนี่ย ติดตรงเดียงตรงเดียงเลย โว้ยเต็มสายพี่น้องคุณนะเต็มสายเลยโว้ยอย่าว่าบาป ของแท้พี่ครับปากกาตัวนึงเว้ยขาขนาด ไปไปไปต่อ คุณครับเห็นว่าคุณปลาไส้ครับผม แซ่บครับผม ปลาเนื้อซึ่งมือนี่แซ่บหลาย สิปิดรอดยังไงเนาะ เบื้องด่างนะครับเบื้องด่างนี่เห็นเนาะ เส้นเครื่องนึงเนาะ เว้ยพี่นะพี่น้อง เป็นสายเลยที่บอกให้ เป็นสายเลยพี่น้อง ยาบาป ของแท้ ปุ่นครับโอ้ยปุ่นอ่ะ ติดแซวสายพี่น้องเห็นเนาะ ปากกาก็ติดอีกครับผมปากกา ปุ่นอ่ะ โอ้ คักขนาด บอกแล้วเรียนก็ตึมต่ำสายลาสายโหดนี่ฮะ ครับเห็นบ่ ยาวมากประมาณจะห้าเมตรครับผมเบิ่งเห็นบ่ เห็นบ่ของแท้ เอาไปต่อกันเลย เป็นจังไหนมาจังไหน อยากมึงก็ดูคุณนะครับเหมือนเดิม เอ้ยจะไปในรอด แต่ป่าที่ตัวใหญ่ครับบ่เป็นตัวน้อยนะครับเด้อป่า คุณครับแต่แม่ไงเห็นไหมครับคุณ แม่รุ่นด่างหาหกเส้นครับผมคักขนาด ยิดเป็นสายเลย เนาะ เว้ย เอารอนี่คือเงียบ <laughs> รอนี่เงียบพี่น้อง ท่านผู้ชม รอนี่เงียบเลย เนี่ย เดี๋ยวผมปลดปลดล็อกกัน มาส่วนอีกส่วนหนึ่งใกล้สุดแล้วครับผม ด่างนิดหน่อยเนาะ เอาละซ้ำนี่ พอได้อูครับผมอูหม้ออูหม้อยอบะ มาปฏิก็ไม่ติดครับเห็นไหมนี่หนึ่งตัว เอ้ยไม่ติดอยู่ไปเรื่อยอยู่ เกี่ยวคุณนะ ที่เป็นสายอยู่ ที่เป็นสายไม่เดือยอยู่ครับผมคุณนะคุณคุณตัวหนึ่งครับเต้นสวดๆอยู่คุณพี่น้องคุณนะพี่น้องเบิ้งเห็นไหมคุณนะ อีหยังมัน อีหยังมัน เบิ้งมันเบิ้งมันนะ เว้ย เอาคักมาที่นี่ ไป เอา คุณนะ ครับด่างถึงถึงเป็นด่างมากก็จริงครับผม รุ่นฝ่ามือครับนี่เห็นไหม เนี่ย รุ่นฝ่ามือเลยเห็นไหม อืม เป็นด่างได้คุณครับปลากายตัวนึงเห็นไหมนี่ตัวนึงเห็นไหมเมื่อกี้นี่ตัวนึงเห็นไหมนี่ เดี๋ยวผมซูมมันก็ลงกันนี่ ปลากาตัวหนึ่ง พี่ตัวหนึ่งพี่น้องเฮ้ย คุณน่ะมึงแม่เป็นแม่น้อยครับพี่น้องคุณ แม่คุณน้อยก็ฝ่ามือจังไหมครับเห็นไหม โอ้ยเจียวอยู่แล้ว ใกล้สุดแล้วพี่น้อง โอ้ยไพ่ซี่ครับรุ่นนี้ ต่อเลย รอนี่คือว่ารอนี่ ออกมาจากนี่ สนิมกระไรครับผมสนิมน้ำ เอื้อนฝุ่นล่ะ เนี่ย เนี่ยเอามุมนี้มีปะมีอยู่พี่น้องมีอยู่ พอได้กินอยู่นี่มุมนี้โอ้จะโอ้ จะปวดมือที่นี่ ปุ่นนะ ปุ่นนะโอ้ย ครับปากกาครับผมเห็นไหมปุ่น เว้ย ปุ่นนะ ครับทอดแซ่บครับผมซุปนี่ครับผมแดดเดียวครับผมสิบอกให้ อย่าว่าบาปปุ่นนะ ติดเต้าว่างมีผมจนขาวก็มีเห็นไหมเห็นตัวหนึ่งใหม่ๆเห็นไหม เว้ยครับ นี่ครับปลากระแง่งครับผมปลากระแง่งกระถือกเห็นไหมปลากระแง่ง แก้ว ปุ่นตัวหนึ่งครับปลากระแง่ง นี่ปากกาตัวหนึ่งพี่น้องเทิงพี่เว้ย อย่าว่าบาป นอนอยู่ห้องไม่ได้กินนะครับไม่ไปซื้อเขา อยู่ว่าบาปครับผมสุดพอดีพี่น้องเห็นบ่ห้อยสุดนี่ สุดซื่อๆนี่สุดเถิดน้องเนี่ย สุดปานจกคก อยู่ว่าบาป ตุ้มตั้มสายล่าสายหัวครับผม พอได้กินอยู่ ครับผมมัดเลยกันที่นี่ อู้หนักแห้งหนักแห้งโอ้ ปวดแขนเลยไปที่นี่ อยู่ว่าบาป เดี๋ยวนี้ครับผมสามทุ่ม แต่หิมะตกผมก็หาครับแต่หิมะตกก็หากัน อยู่ว่าบาป เนี่ย ครับผมผลงานครับผม เฮ้ย แก้ว งามเลยครับผม ด่างเส้นเดียวครับกินในเปลี่ยนที่ครับผม ด่างน้อย หาอยู่หากินไปใส่นะครับผม อยู่ห้องครับนอนบนมือเนาะ อยู่ว่าบาป เออ เพิ่งมาพี่น้อง <laughs> เขาได้กินอยู่ เอาใส่ถุงครับผม ใส่ถุงก่อน นี่อยู่ใส่บุถุง อุ่นครับทางมันขึ้นมันเก่าครับผม คือพอได้อยู่ แต่ว่าบาป ใส่ถุงพี่น้อง โอ้โห ปวดแขนปวดแขน <laughs> พอได้กินอยู่ ใส่ถุงสอบหัวหันครับผม อีกประมาณจัก มือ สองสามมือครับผมจะมาใส่อีกทีนึงแต่เราเก้านี่ละ เพราะว่าแรงนี้แต่ผมหากินผู้เดียวครับแรงนี่ นี่ว่าบาป ใส่ถุงเลย เรียบร้อยดีพี่น้อง ครับผมถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ผมครับกดติดตามครับผมครับคอมเมนต์ก็ได้ครับผม เพื่อจะให้ ตึมตั้มสายล่าสายโหด ชาแนล ผมมีกำลังใจเฮ็ด คลิปวิดีโอลง YouTube ลง Facebook ต่อไปครับผมสวัสดีครับ